สวัสดีครับแฟนเพจทุกท่านวันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับในช่อง Margie Margo SolarcelTublan นะครับวันนี้ผมจะพาแฟนเพจมาดูการติดตั้งแผง PV แบบโพลีนะครับสามร้อยสามสิบวัตต์บนกระเบื้องหลังคาลอนคู่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้ติดตั้งใช้งานไปแล้วหนึ่งแผงนะครับวันนี้ผมจะมาติดตั้งเพิ่มอีกหนึ่งแผงขนาดสามร้อยสามสิบวัตต์เท่ากันนะครับโดยเป็นการขนานแผงกันนะครับโดยอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยหลักๆมันก็จะมีชุดตัวน็อต L-feed นะครับน็อต L-feed สี่ตัวนะครับติดตั้งสี่มุมของแผง PV นะครับแล้วเราก็ล็อกด้วยตัว N-clamp นะครับสี่ตัวนะครับแล้วก็มีตัวแผงตัวสาย พี วี หนึ่ง F นะครับสำหรับขนานแผงสองแผงนะครับตัวนี้เราก็ผมก็ซื้อตัวหัว เอ็ม ซี โฟร์ หรือตัว เอ็ม ซี โฟร์ Connector นะครับตัวนี้เราซื้อมาแล้วก็มาประกอบสายเองนะครับเข้าเข้าเข้าหัวสายเองนะครับโดยใช้เราวัดขนาดความยาวของแผงความยาวแผงที่ต่อกันขนานกันนะครับส่วนอุปกรณ์ตัวต่อมาที่ต้องใช้นะครับก็จะมีตัวตัวประแจ L นะครับตัวประแจ L ตัวนี้เราใช้สำหรับขันนะครับหมุนอัดตัว N-clamp นะครับตัว N-clamp ตัวนี้นะครับส่วนตัวลูกบล็อกนะครับลูกบล็อกกับตัวตัวสว่านมือเนี่ยก็ใช้ในการอัดตัวน็อต L-feed นะครับน็อต L-feed กับหลังคากระเบื้องลอนคู่นะครับมันก็จะเข้ากันพอดีอย่างนี้ลักษณะแบบนี้นะครับนะครับโอเคนะครับเบื้องต้นตัวตัววงจรมันนะครับมันก็การขนานแผงมันก็จะผมจะเปิดให้แฟนเพจดูนะครับนะครับตัววิธีการขนานวงจรสอง สองแผงนะครับผมก็แผงตัวที่หนึ่งนะครับมันก็จะมีตัวขั้วบวกขั้วบวกขั้วลบนะครับตัวนี้ขั้วบวกขั้วลบแล้วก็ตัวสายที่ผมซื้อมาเนี่ยครับตัวนี้เป็น เอ็ม ซี โฟร์ Connector นะครับตัวสำหรับขั้วลบนะครับกับขั้วบวกมาขนานกันขั้วบวกมาต่อกับขั้วบวกนะครับขั้วลบตัวนี้ก็มาต่อกับขั้วลบตัวนี้นะครับผมก็จะออกมาเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับการขนานกันทำให้เพื่อต่อสามารถทำให้กระแสนะสองแผงมารวมกันนะครับอย่างเช่นถ้าถ้าแผงเป็นสามร้อยสามสิบวัตต์นะครับกระแสมันก็จะอยู่ที่ประมาณสักถ้าตาม nameplate จริงๆเนี่ยนะครับตอนที่แดดมันเข้มสูงสุดเนี่ยกระแสมันก็จะออกมาได้ประมาณสักแปด แปดจุดเจ็ดหก แอมป์นะครับถ้าสองแผงก็ประมาณสิบหกเกือบสิบเจ็ดแอมป์นะครับ อ่าโอเคอ่าผมลืมไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือการติดตั้งแผง PV ตัวนี้เนี่ยมันต้องมีตัวรางนะครับ รางยึดนะครับ นี่ครับ ตัวรางยึด สำหรับรางยึดยึดแผง PV นะครับ นะครับของผมก็จะใช้สองตัวนะครับ บนล่างนะครับ บนล่างวาง วางในแนวระนาบแบบนี้นะครับ บนกระเบื้องหลังคาลอนคู่แล้วก็ ยึดสี่มุมนะครับ ด้วยน็อต L-feed นะครับ นะครับ ยึดเข้าไปในในตัวกระเบื้องหลังคาแบบลอนคู่นะครับ เดี๋ยวหน้างานเนี่ยผมจะพาแฟนเพจขึ้นไปดูบนหลังคากระเบื้องลอนคู่นะครับ เพื่อทำการติดตั้งนะครับ ตามผมมาได้เลยนะครับ โอเคนะครับเมื่อครู่นี้เนี่ยผม ลืมบอกแฟนเพจไปนะครับ ตัว สายตัวต่อ แผงหนึ่งกับแผงสองนะครับ ตัว พี วี หนึ่ง คี ดี เอฟ นะครับขั้วบวกขั้วลบเนี่ย แล้วก็จะมี คู่สายตัวนี้นะครับ นะครับ สำหรับต่อ ขนานแผงนะครับ ตัวนี้สำหรับต่อ ขนานแผงหนึ่งกับแผงสองเป็นแบบ ตัวขั้วบวกนะครับเนี่ยนะครับ ตัวหัว เอ็ม จี โฟร์ มันจะเป็น พินขั้วบวกต่อสำหรับ ขั้วไฟบวก ดี ซี บวกนะครับ ส่วนตัวนี้สำหรับขนานแผงนะครับ เป็นขั้วลบนะครับ เป็นเหมือนกับปลั๊กตัวเมียนะครับนะครับเป็นคู่บวก คู่บวกขั้วลบตัวผู้ตัวเมียกันนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมพาแฟนเพจไปดูการต่อ วางรางไอตัว ราง PV นะครับ แล้วก็การยึดน็อต L-feed บนหลังคานะครับผม ตามผมมาเลยครับผม ครับโอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ข้างบน หลังคาของ บ้านที่จะติดตั้งไอตัว แผง PV เพิ่มแล้วนะครับผม ก็สูงพอสมควรนะครับ ตัว น็อต L-feed นะครับ ก็มาวางไว้ตรงตำแหน่งที่จะติดตั้งนะครับ สำหรับตัว น็อตยึดหลังคา นะครับ ตัวเดิมนะครับก็ถอดออกนะครับ แล้วเราก็ ใส่ตัว L-feed เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปแทนครับ โดยที่เรา เอาตัว ตัวขายึดกับราง PV นี่ออกก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะ สามารถที่จะหมุนตัว ตัวแกนน็อตมันนะครับ ได้สะดวกนะครับ เราก็ใช้ ตัวสว่านไฟฟ้านะครับ ครับเป็นสว่านแบตนะครับ เพื่อสะดวกในการใช้งานนะครับ แล้วก็มีหัวตัว ตัวลูกบล็อกนะครับ นะครับ มันก็ใส่ได้กับพอดีกับตัว ตัวหัวเหลี่ยมของตัว L-feed นะครับ นะครับ แล้วก็หมุน อัดเข้าไปนะครับ อัดเข้าไปให้แน่นนะครับ ครับ โอเค ตัวนี้มันก็เริ่มแน่นแล้วนะครับ ก็แสดงว่ามัน ยึดติดเข้าไปในของคานบ้านนะครับ เราก็สามารถทดสอบได้อีกครั้งหนึ่งครับ โดยใช้ประแจ L นะครับ เพื่อเช็คดูว่ามันแน่นหรือยังนะครับ แล้วก็สามารถอัดได้นะครับ อัดเพิ่มได้ ครับ สำหรับตัว น็อต L-feed นะครับ ทั้งสี่ตัวตัวนี้ครับ เราก็ยึด step เดิมนะครับ ยึด แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ตัวล็อก นะครับ ยึดลักษณะแบบนี้นะครับ เหมือนกับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายข้างล่างซูมให้ดูนะครับ มันก็จะเป็นนะครับ ลักษณะการยึดแบบนี้ นะครับ โอเค เราก็ทำ step เดิมนะครับ ยึดทั้งหมดครบสี่ตัว แล้วก็เอารางนะครับ พี วี ตัวนี้ มา ยึด สอด สอดเข้าตรงนี้นะครับ ราง พี วี ก็สอดเข้าด้านหลังนะครับ แล้วก็ทำการล็อกโดยใช้ประแจ L ประแจ L ที่ใช้นี่ก็ประมาณประแจ L เบอร์หกนะครับ ประแจ L หกมิลล็อกรางนะครับ นะครับก็จะล็อก ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำ ทำการติดตั้งรางนะครับทำการติดตั้งน็อต L ทั้งสี่ตัวให้ครบก่อน แล้วก็ จะติดตั้งรางให้แฟนเพจดูนะครับ โอเคนะครับผม ตัวนี้เป็นแผง พี วี ที่ผมติดตั้งนะครับ ใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับ อันนี้ก็จะติดตั้งเพิ่มอีกแผงหนึ่ง โอเคครับ อ่าโอเคครับผม สำหรับราง ยึดรางแล้วก็น็อต L-feed นะครับ เวลาเราติดตั้งเสร็จนะครับ มันก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ น็อต L-feed ราง รางชุดล่างนะครับ แล้วก็ใส่ N clamp ไว้ก่อนครับ N clamp ล็อกข้างนะครับ ตัวด้านข้าง ครับ ส่วนตัวชุดบนนะครับ ส่วนรางชุดบน ก็จะติดตั้งน็อตไว้นะครับ แล้วก็สอดรางใส่นะครับ รางใส่ก็จะใส่เหมือนกับ ตัว ชุดนี้นะครับ พอเราใส่รางในส่วนของรางบนรางล่างเสร็จนะครับ แล้วก็ เอาแผงมาวางนะครับแผงวางลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ยึดด้วย น็อตเอ็นแคมนะครับ ตรงด้านข้างมันนะครับ ทั้งสี่มุมนะครับ การติดตั้งแผง PV บน หลังคากระเบื้องลอนคู่ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผม โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ ติดตั้ง รางสำหรับวาง แผง PV เพิ่มอีกหนึ่งแผงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ หน้างานก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อีกแผงหนึ่งก็มาวาง นะครับ เพิ่มนะครับตรงจุดนี้นะครับ ก็ใส่ เอ็นแคม ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หัวท้ายสี่มุมนะครับ แต่ตอนมาใส่ แผงเพิ่มนะครับ ต้องมีการขยับอีกทีหนึ่งนะครับ ขยับตำแหน่งหาแล้วก็ล็อกนะครับ โอเคนะครับผม โอเคครับตอนนี้ผมก็ติดตั้งแผง PV แผงที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็หน้าตาหน้างานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ทำมาทำการขนานแผง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต่อพร้อมที่ ใช้งานได้ปกตินะครับก็ไปเช็ค ดู ด้านล่างอีกทีหนึ่งครับว่ากระแสแผงหลังจากที่มันรวมกันเนี่ย มันได้ตามที่ เนมเพจที่ที่โชว์หรือเปล่านะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ จบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมติดตามชมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ